นี่ผมก็ต้องขออนุญาตลูกค้าเกลือจืดนะครับ เนื่องจากเมื่อวานหลังจากส่งเกลือจืดแล้วกลับมาถึงบ้านบังเอิญว่าฝนมันตกหนัก และสภาพอากาศดินมันชื้นเหมาะแก่การใส่เกลือจืด เพราะเกลือจืดถ้าเราใส่หลังจากฝนตกหนัก จะทำให้ดินชุ่มชื้นอยู่ทำให้ต้นไม้สามารถดูดธาตุอาหารในเกลือจืดเอาไปใช้งานได้เยอะ และจะทำให้ต้นไม้สวยงามและดินบริเวณรอบโคนต้นมะพร้าว ก็จะชุ่มชื่นตลอด เพราะเกลือจืด ดูดความชื้นมาไว้ในตัวมันแล้วก็จะทำให้ดินบริเวณโคนต้นมะพร้าว ชุ่มชื่นอยู่ตลอดครับ การใส่เกลือจืดผมใส่รอบนี้ก็ ปีละสามครั้ง ผมจะใส่ตกต้นละประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง ซึ่งถ้าเราคิดค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสองบาทต่อต้น ซึ่งผมว่าราคานี้ไม่แพงสำหรับลูกค้า เพราะผมสามารถขายมะพร้าวแค่สองลูกผมก็ได้ทุนคืนจากการใส่เกลือจืดแล้ว วิธีการใส่เกลือจืดของผมผมก็โรยรอบโคนๆเนี่ยครับโรยรอบโคนต้น โรยไปให้รอบ และดินก็จะดูดความชื้น และจะดูดธาตุอาหารลงดิน แล้วก็ทำให้ดินบริเวณที่เราใส่เกลือจืด จะ ร่วนซุย แล้วก็ดิน ไม่แข็งตัว ดินจะอ่อนนุ่มครับ เราสามารถเห็นได้ชัดแม้แต่ไส้เดือนก็ยังมีเลยครับรอบโคนต้นมะพร้าวเพราะเราใส่เกลือจืดมันเป็นสารชีวภาพ ไม่ใช่สารเคมี ซึ่งเราสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าความร่วนซุยของดิน ซึ่งจะทำให้ต้นไม้ เจริญเติบโตออกลูกออกผล ติดผลดีมากเลยครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ ครับสำหรับต้นทุเรียนที่ผมใส่ไว้แล้วสิบห้าวัน ทุเรียนแตกยอดดีมากเลยครับแตกยอดสวยงามมากทุกกิ่งเลยครับผม แตกยอดออกมาเหมือนกันเกือบทุกต้น ทุเรียนต้นนี้ก็อายุประมาณ น่าจะสองปีครับผม ดูดินครับดินที่ใส่เกลือจืดดินที่ใส่อยู่ใต้โคนต้นทุเรียนครับ ดินจะอ่อนร่วนซุยและดินจะเป็นสีเขียวครับดูมาดูอีกต้นนึงครับใกล้ๆกัน ต้นนี้ก็ต่อยอดครับ ใส่พร้อมกันครับเมื่อสิบห้าวันที่แล้ว ต่อยอดได้ฝนดินดี ได้เกลือเกลือธาตุอาหารเสริมดูสิครับดิน ที่อยู่ใต้โคนต้นทุเรียนครับดินจะออกเป็นเขียว ตะไคร่น้ำเลยครับ อยู่กับเกลือจืดครับเพราะเกลือจืดดูดความชื้นไว้ ทำให้ดิน เป็นสีเขียวเป็นตะไคร่น้ำเลยครับเพราะดินชุ่มชื้นอยู่ตลอดครับมันจะไม่ทำให้ดินแห้งครับ ทำให้ต้นทุเรียนแตกยอด แตกกิ่งสาขาดีมากครับ ครับผมขอบคุณครับ